ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ คลิปนี้แอดจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวัฒนธรรมการใส่แมสในฝั่งเอเชียกันค่ะ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น เกาหลี จีนนั้นมีการใส่หน้ากากมาแล้วมากกว่าหลายทศวรรษ โดยเหตุผลในการใส่นั้นมีมากกว่าแค่เพื่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นผู้หญิงในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีจะให้ความสำคัญกับความสวยงามเป็นอย่างมาก ถ้าหากพวกเธอไม่ได้แต่งหน้าออกจากบ้าน พวกเธอก็จะสวมแมสแทนค่ะ หรือในแวดวงศิลปินดาราหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงก็นิยมใส่แมสค่ะ เพื่อไม่อยากเปิดเผยตัวตนในที่สาธารณะ รวมไปถึงการแสดงออกทางแฟชั่นด้วยค่ะ ดังนั้นความคิดที่ว่าการสวมแมสเป็นสัญลักษณ์ของอาการป่วยหนักนั้นจึงค่อนข้างล้าสมัยไปแล้วค่ะ ซึ่งคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปดูดารานักแสดงชาวจีนที่ถึงแม้เขาจะสวมแมสไม่เปิดหน้าแต่พวกเขาก็ยังดูดีทะลุแมสได้ มีใครกันบ้างนั้นไปดูกันเลย เฉิงอี้เทพหนุ่มผู้ยิ่งใหญ่จากซีรีส์อ้วนกลิ่นละอองรัก หยางจือพูดดอกบัวสวรรค์ผู้งดงามจากซีรีส์อ้วนกลิ่นละอองรัก หูอี้เทียนหนุ่มหล่อสูงยาวเข่าดีจากซีรีส์ชะตารักข้ามเวลา จ้าวลู่ซือยิ่งโตก็ยิ่งสวยเปล่งออร่ามากค่ะ หวังเหอตี้เจ้ามารตงฟางชิงช้างผู้แข็งแกร่งจากซีรีส์ของรักของข้า เอสเธอร์อีเทพธิดาเซียวเลินว่าผู้กุมหัวใจจอมมารจากซีรีส์ของรักของข้า เหลินเจียหลุนเงือกหนุ่มช้างอี้จากซีรีส์ทาสปีศาจ ตีลี่เลอปาจากซีรีส์ทาสปีศาจคนนี้สวยทะลุแมสมากค่ะ หลี่หงอี้ฮ่องเต้หนุ่มหล่อจากซีรีส์มเหสีป่วนรัก เหวยเจ๋อหมิงผู้งานดีหล่อละมุนมากค่ะ ซ่งเว่ยรงรักแรกแห่งชาติก็งานดีสุดๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่ละคนสวยหล่อออร่าพุ่งทะลุแมสออกมาเลยนะคะ ไม่รู้ว่าแฟนๆจำพวกเขาและเธอกันได้ไหมนะ แต่ใดๆแล้วนอกจากความสวยงามก็คือความปลอดภัยของสุขอนามัยของตนเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงไปกับคลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ